ในโอกาสนี้นะคะ นายอดุลมูลชาตินะคะ ถวายผ้าสบายไหมจกแพรวา สีเดียวกับผ้าลายดาวน้อยใหญ่ ซิ่นที่ท่านใส่เพื่อให้เข้าชุดกันนะคะ เพราะว่าผ้าซิ่นที่ท่านใส่สีทอมาพร้อมกันกับผ้าซิ่นไหมสมเด็จนะคะ งามหลายค่ะ คนนี้นะคะ คุณอดุลมูลชาติเนี่ยนะคะ โอ้ยได้ทอผ้าแพรวาให้ท่านเจ้าคุณพระนะคะ สืบสานงานแพรวาของกาฬสินธุ์ค่ะ